Mari-P Channel
นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาดราม่าน้ำตาแตก ถ้าใครไม่ไหวสามารถปิดได้ แต่ถ้าใครยังไหวอยู่ ไปด้วยกันนะคะ รสรักปีศาจตอนที่ 25 พ่อแม่แสนรัก ด้านซี เห็นไหมเธอยังรักพี่อยู่จริงๆด้วย มาทางไหน กลับไปทางนั้น ฉันกดเสียงต่ำด้วยความโกรธ ฉันถอดผ้ากันเปื้อนแล้วรีบวิ่งตามพี่นนท์ออกไปทันที แต่พอออกมาพี่นนท์ก็ขับรถออกไปแล้ว ทำยังไงดี ทำยังไงดี โทรศัพท์ก็ไม่มี วิ่งไปบ้านคุณปู่หาคนช่วยก่อน อย่านะ อย่าเพิ่งทำอะไรวู่วามนะ โอ้ยร้อนใจ ทำไมถึงต้องร้อนใจขนาดนี้ มันร้อนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ร้อนกว่าตอนที่โดนพี่ซันเมิน มันร้อนจนไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ เพราะเขากำลังเข้าใจผิดยังไงล่ะ เอ้ย คุณปู่คะ มีใครพอจะพาซีขับรถตามพี่นนท์ได้บ้าง พอดีตอนนี้พี่น้ำยังไม่กลับมาเลยค่ะ มีอะไรหนูซี คุณปู่ถามด้วยสีหน้าตกใจ รถคันสีดำของพี่น้ำก็ขับเข้ามาพอดี ฉันเลยต้องขอให้พี่น้ำช่วย และเล่าเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว เอ้ย พี่น้ำคะ คือพี่นนท์กับพี่ซันทะเลาะกัน แล้วเกิดเข้าใจผิด เขาโมโหมากๆ ช่วยพาฉันตามไปหน่อยได้ไหมคะ ฉันเล่าด้วยความรีบร้อนจับใจความสำคัญไม่ได้ พูดเร็วจนฟังไม่รู้เรื่อง อะไรอะไม่รู้เรื่องเลย แต่มีเรื่องใช่ไหมะ ขึ้นรถ พี่น้ำเรียกให้ฉันขึ้นรถทันที พี่น้ำให้ฉันเล่าระหว่างทาง ฉันเลยเล่าอย่างละเอียดยิบ ตั้งแต่ต้นจนจบ จนถึงตอนที่ฉันเอาตัวเข้าไปบังพี่ซันเอาไว้ เอ้ย โกรธเบอร์นั้นพี่เอาไม่อยู่หรอกนะ ฉันผิดเอง ฉันแค่อยากหยุดเขาก็เท่านั้น ร้อนใจ ร้อนใจสุดๆ กลัวว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา แล้วรักไอ้นนท์มาหรือเปล่าล่ะ เอ้ย เอาจริงๆคำว่ารักมันคืออะไร ฉันก็ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ฉันแค่อยากอยู่ใกล้ๆ ไม่อยากทำร้ายเขาเลย อยากเห็นรอยยิ้มของเขา แค่ไม่อยากให้เขาต้องเสียใจก็เท่านั้น เออ ไปพูดกับมันแบบนั้นแหละ ไปพูดให้มันฟังนะ พี่น้ำเร่งความเร็วให้เร็วขึ้น เพื่อไปถึงให้ทันเวลา รถมาจอดที่ร้านเหล้าของพี่เค ฉันรีบลงจากรถโดยไม่รอพี่น้ำเลย ไม่ได้ ต้องไปให้ทัน ฉันเปิดประตูเข้ามาในร้าน ไอ้นนท์มึงไปโมโหเหี้ยอะไรมาเนี่ย น้องมันแตกหมดแล้วพอได้แล้ว เสียงพี่เคที่ห้ามพี่นนท์ที่กำลังอาละวาด ไอ้เค เกิดอะไรขึ้น พี่น้ำตะคอกตามหลังมา ไอ้น้องเนี่ยไปเดินชนมันหน้าร้านดิเจ๊มันเนี่ยเอาใหญ่เลย ฉันไม่เคยเห็นพี่นนท์โกรธแบบนี้มาก่อนเลยใครพูดอะไรก็ไม่ฟังฉันเอาตัวเข้าไปบังเด็กคนที่พี่นนท์ซ้อมอยู่สายตาที่เย็นเฉียบมองฉาบฉันอีกแล้วฉันจะทำยังไงต่อดีแบบนี้น้องเขาอาจจะตายก็ได้นะ หลบ เสียงตวาดดุๆทำให้ฉันต้องสะดุ้งโอ๊ยไม่หลบฉันดื้อดึงแม้จะกลัวมากก็ตามจะกลับไปหามันก็กลับไป เลยฉันดึงคนตรงหน้าลงมาจูบท่ามกลางสายตาของคนทั้งร้านมือที่ง้างหมัดตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นโอบกอดฉันเอาไว้แทน อย่ามาไล่ฉันนะคะทีพี่ฉันยังไล่ไม่ไปเลย ขออีกที ริมฝีปากถูกป้อนลงมาที่ปากของฉันอีกครั้งเฮ้ยพอแล้วค่ะคนมองทั้งร้านแล้ว ให้มันได้แบบนี้สิกูเนี่ยเตรียมปืนช็อตไฟฟ้าเอาไว้แล้วนะเนี่ยกะว่าเอามันให้สลบไปเลย พี่นางพูดขึ้นมาพร้อมกับยิ้มออกมาบางๆผมเนี่ยเตรียมอพยพคนแล้วนะเจ๊เย็นลงสักทีกูนึกว่าจะต้องจ่ายค่าทำศพให้น้องมันแล้วพี่เคมองหน้าเพื่อนตัวเองที่อารมณ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือด้านเสือกมาชนกูตอนอารมณ์ไม่ดี สัญญากันก่อนว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ฉันทำตาดุใส่พี่นนท์ที่ตอนนี้อารมณ์เย็นลงแล้วแต่ยังไม่คลายอ้อมกอดจากฉันสักทีก็เธอปกป้องมันน่ะ ฉันปกป้องพี่ต่างหากฉันแย้ง เฮ้ยทำไมกูถึงรู้สึกว่าเป็นส่วนเกินนะ งั้นพี่กลับละไอ้นนท์ฝากเอาน้องกลับด้วยนะอย่าให้ดึกล่ะ พี่น้ำขอตัวกลับก่อนทิ้งฉันเอาไว้กับพี่นนท์เลยพี่เคพาเรามานั่งที่โต๊ะตัวเดิมด้านในสุดของร้านตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเวลาคนตัวใหญ่นี่โมโหจะเป็นยังไงมีหน้าล่ะคุณปู่ถึงห่วงนัก เคเรื่องแหวนไปถึงไหนละ มึงอารมณ์ดีหรือยังกูไม่กล้าตอบว่ะเพื่อน พี่เคมีสีหน้ากลัวมากๆยังเสียงตวาดดุๆยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องฉันเลยใช้มือแนบแก้มของเขาเอาไว้ทั้งสองข้างแล้วให้หันมาหาฉันยิ้มได้แล้วฉันชอบพี่ตอนที่ยิ้มมากกว่านะ ขอจูบอีกทีก่อนคนตัวใหญ่ทำท่างองแงเอ้ยไม่แล้วค่ะ แบบนี้กูไปต่อยใครในร้านก็ได้ใช่ปะคนแถวนี้ถึงจะยอมเนี่ยคุณซีครับช่วยพูดให้ผมทีอย่าให้ร้านผมเจ๊งเพราะหุ้นส่วนหมาบ้าแบบมันเลย ฉันคิดว่าเขาคงจะเย็นลงมากแล้วถึงได้กล้าพูดเล่นแบบนี้ แหวนว่าอย่างไงเสียงตวาดดุๆทำให้คุณเคสะดุ้งแล้วตอบเรื่องแหวนสักที เพราะมันไม่มีใบรับประกันคนก็เลยไม่กล้าซื้อคนที่กล้าซื้อก็กดราคาต่ำมากกูก็เลยไม่ได้รีบปล่อยอ่ะ คุณเคนั่งพิงโซฟา แหวนนั่นพี่ซื้อต่อเองดีไหมแบบนี้เสียเวลาจัง จะเอามันมาทำไมคะ ถึงไม่ขายฉันก็ต้องโยนทิ้งอยู่ดี 300,000คือราคาที่สูงที่สุดที่กูหาได้ แต่ราคาเพชรจริงน้ำงามขนาดนี้ต้อง 7-8 แสน สามีเก่าคุณซีคงต้องรวยมากสินะ เด็กสาวชงเหล้ามาวางให้ทั้งพี่นนท์และคุณเค พอมาถึงแก้วของฉัน ฉันเลยขอแค่น้ำเปล่า พี่ชายกูเอง อ้ายเฮียซันน่ะเหรอ คุณเคทำท่าตกใจลุกขึ้นมานั่ง ก็เขาดันหลอกทั้งพี่สาวกูหลอกทั้งซี ตอนแรกกูแค่จะแยกผู้หญิงคนใหม่ออกจากพี่ซัน ใครจะไปนึกว่ากูจะชอบซีเขาจริงๆ ไอดอลกูเลย ป้าบ พี่นนท์ตบหัวคนที่นั่งข้างๆ กูจะไม่แคร์เลย ถ้าพี่ชายกูไม่ทำให้ใครต้องเสียใจ กูอาจจะต้องยอมถอยตั้งแต่เขาแต่งงาน กูจะไม่แคร์เลย ถ้าพี่ชายกูไม่ทำให้ใครต้องเสียใจ กูอาจจะยอมถอยตั้งแต่เขาแต่งงานแล้ว ถ้าเขาไม่หลอกฝันให้พี่กูรอ แล้วไม่หลอกซีว่าตัวเองเป็นคนดี ไม่รู้ว่ะ กูรู้ตัวอีกทีกูไม่อยากเห็นซีเสียใจไปแล้ว เปลี่ยนเรื่องคุยได้ไหม ทำไมยิ่งฟังฉันยิ่งรู้สึกแย่ ทำไมต้องรู้สึกแย่เวลาที่มีคนพูดถึงอดีต เราเองต้องยอมรับความจริงให้มันได้ไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมันถึงได้ทำยากขนาดนี้ เมื่อกี้กูเพิ่งซัดมันมา ถ้าซีไม่ขวางนะ กูว่าต้องมีเลือดอะถือซะว่าชดเชยค่าเสียเวลาคบกัน4 ปีของพี่น้ำก็แล้วกัน พอเถอะค่ะ ไม่อยากฟังเรื่องของผู้ชายคนนั้นแล้ว ฉันพอเข้าใจว่ามันคืออดีต แต่มันเป็นบาดแผลที่ไม่อยากจะจำ ไม่อยากจะได้ยิน ไม่อยากจะฟังมันอีก เพราะยิ่งได้ยิน ฉันก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร อ่ะครับ ผมเข้าใจแล้ว เรานั่งกันสักแป๊บก็ขอตัวกลับเพราะมันจะดึก ฉันนั่งมาในรถแบบเงียบๆ ซึ่งพี่นนท์ก็นั่งมาแบบเงียบๆเช่นกัน ความเงียบมันทำให้เราได้ใช้ความคิด แล้วขับรถเข้ามาในไร่ เห็นรถมากมาย จอดอยู่ ไม่ใช่แค่รถของพี่ซันที่ขับมา แต่ยังมีรถของคนอื่นอีก วันพรุ่งนี้คงจะวุ่นวายกันน่าดูเลย ไม่อยากจะเจอเลย คืนนี้ขอไปนอนด้วยได้ไหมคะ อดทนไว้อย่าให้เขาเอาเรื่องนี้มาเล่นงานเราได้ คืนนี้เธอจะต้องนอนที่บ้านใหญ่ มันถูกอย่างที่พี่นนท์ว่า อย่าให้เขาเอาเรื่องนี้มาเล่นงานเราได้ แต่ทำไมถึงได้รู้สึกไม่ดีแบบนี้ ลางสังหรณ์มันบอกว่าจะต้องมีเรื่อง ฉันเดินเข้ามาในบ้านที่ตอนนี้ปิดไฟมืดสนิท มีเพียงตามห้องพักเท่านั้นที่ยังมีแสงไฟลอดออกมาจากใต้ประตู พอฉันเปิดห้องมาก็เจอบีน่านั่งรอฉันอยู่ในห้องแล้ว ยังไม่เข็ดหรือไง น้อย วันนั้นฉันไม่ได้ตั้งตัวบอกเลย วันนี้ฉันไม่พลาดแน่ เธอเดินเข้ามาเพื่อจะหาเรื่องฉัน ฉันเลยถีบเธอออกไปเพื่อป้องกันตัว แต่เธอกลับกรีดร้องออกมาเสียงดัง อย่างกับว่าฉันไปทำอะไรที่มันรุนแรงมากมาย คนมากมายต่างเปิดไฟออกมาดูเรา นางซีแกเอาอีกแล้วเหรอ แม่เดินมาจิกหัวฉันให้ฉันออกไป นี่แกเอาอีกแล้วเหรอนางลูกไม่รักดี เพี้ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันถูกพ่อตบแบบไม่มีเหตุผล ให้แกแต่งงานกับคนดีๆแกดันหนีไปทำให้ครอบครัวขายขี้หน้านัก พ่อตะคอกใส่ฉันโดยไม่ยอมฟังหรือถามเหตุผลของฉันเลย จะหนียังไงก็หนีไม่พ้นแล้วใช่ไหม ฉันจะหนีไปให้ไกลแค่ไหนคนพวกนี้ก็จะตามฉันเจออยู่ดี ไม่นานนะคนก็ออกมาดูกันเพิ่มขึ้นอีก ไงหย่าแล้วจะเอายังไงจะมาอยู่บ้านเขาแบบนี้อย่างนั้นเหรอหน้าด้าน ยังไงแกก็ต้องกลับบ้านอับอายขายขี้หน้า พ่อยังคงกระชากแขนฉันไม่ยอมหยุด ฉันได้แต่กลั้นน้ำตาไว้ด้วยความเจ็บปวด นั่นไงพ่อซันออกมาแล้วถามพ่อซันดูว่าจะเอายังไงประโยคของแม่ทำให้พ่อกระชากแขนของฉันให้ออกมาจากห้อง ไม่กลับอะหนูหย่ากับเขาไปแล้ว ยาที่ตกลงกันแค่สองคนมันไม่เรียกว่ายาหรอกนะ พ่อยังคงตะคอกใส่ฉันไม่ยอมหยุด พอเถอะครับเธอเจ็บมากพอแล้ว พี่ซันเข้ามาขอร้องแทนฉันแต่ฉันกลับผลักเขาออกฉันมองฉากผู้ด้วยสายตาที่แสนจะเกลียดชังเพราะคุณไม่เลือกและค้างคาฉันถึงต้องเจ็บแบบนี้เพราะคุณนอกใจฉันถึงต้องเจ็บเพราะความเสียใจที่ฉันไม่อยากจะทนแต่ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเพราะคุณ น้อยนางนี่กลับไปจดทะเบียนกับคุณซันเขาซะไม่งั้นก็ตามไอ้ลูกครึ่งนั้นมาแต่งให้มันจบๆไปแม่คะเบาหน่อยสิไอ้ลูกครึ่งที่แม่พูดถึงเขาเป็นหลานคนเล็กของคุณปู่ค่ะบีน่าบอกแม่ที่กำลังพาดพิงถึงคนอื่น ฮะอีนี่มันร่านถึงขั้นกับเอาทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหรอคำถามของแม่ ทำให้ฉันได้แต่ก้มหน้าปล่อยน้ำตาให้มันไหล เอาอีกแล้วอ่อนแออีกแล้วทำแบบนี้ไปแล้วยังมาทำตัวเร็วๆกับพี่เขาได้อีกเหรอเพี้ย แม่ตบฉันจะรู้สึกหน้าสั่นไปหมด พอแล้ว ฉันหันไปมองต้นเสียงของชายชราที่เดินออกมาเพราะเสียงเอะอะโดยมีป้านิ่มเป็นคนประคอง คุณพิชิตเราแค่สั่งสอนลูกของเรานะคะ แม่สวดขึ้นมาทันควัน แต่หนูซีคือหลานสะใภ้ของฉัน จะทำอะไรก็เกรงใจกันบ้าง คุณปู่กระแทกไม้ตะพดลงกับพื้นจนแม่ฉันต้องสะดุ้งยังไงครับเด็กมันแอบไปหย่ากันแล้ว นิ่ม ให้คนไปตามชานนท์มา ค่ะคุณท่าน ป้านิ่มเดินไปหาเด็กในบ้านให้ไปตามพี่นนท์มา แต่ตามมาทำไม เรื่องนี้พี่นนท์ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเรื่องมันเริ่มชักจะวุ่นวายเกินกว่าฉันจะรับได้แล้ว ฉันว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ฉันเหมือนตัวซวยที่พาเรื่องเดือดร้อนมาให้ทุกคน ฉันได้เงินจากแหวนเมื่อไหร่ฉันจะต้องหนีไปจากที่นี่เราจะคุยเรื่องนี้ให้จบกันวันนี้ แล้ววันพรุ่งนี้พวกคุณก็กลับไปกันได้แล้ว หนูซีมาหาปู่มา ฉันวิ่งไปหาคุณปู่ทันทีที่คุณปู่เรียก เรานั่งกันล้อมโต๊ะที่ใช้ทานอาหาร มีเรื่องทีไร โต๊ะตัวนี้ตลอดเลย สงสารโต๊ะตัวนี้ซะแล้วสิ ที่ต้องมารับรู้อะไร ไม่นานนักพี่นนท์กับพี่น้ำก็มาถึง แล้วนั่งลงที่ข้างๆพี่ซัน ไหนเล่ามาสิ อะไรเป็นยังไง ซีแอบหย่ากับคุณซันแบบเงียบๆ โดยไม่มีผู้ใหญ่รู้ แบบนี้มันถูกต้องหรือคะ แม่เริ่มเปิดประเด็นแรกขึ้นมาก่อน แต่ฉันรู้ คุณปู่เสริมขึ้นมา ผมต้องการให้คุณซันกับยายซีกลับมาจดทะเบียนกันเหมือนเดิม พ่อพูดขึ้นมาเสียงดัง แล้วหนูบีน่าเล่าจะเอายังไง ไหนๆก็เสียทีพ่อซันไปแล้ว คุณปู่พูดพลางหันไปทางอื่น แล้วยายซีล่ะครับ มันก็เป็นเมียคุณซันเหมือนกัน ปึ้ง พ่อฉันตบโต๊ะเสียงดัง นิ่ม เอาใบหย่ามา ป้านิ่มพยักหน้ารับและส่งใบหย่าให้คุณปู่ คุณปู่ล่อนซองเอกสารไปบนโต๊ะ ส่งให้พ่อและแม่ที่แสนรักของฉันได้ดู หนูสิไม่ใช่เมียพ่อซันอีกแล้ว เท่ากับว่าเมียของพ่อซันนั้น จะเหลือแค่หนูบีน่าคนเดียวแล้วนะ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าอย่างนั้นยายซีก็ต้องกลับไปอยู่บ้าน พ่อขายหนูให้เขาไปแล้ว ค่าสินสอดนั้นถือว่าเป็นค่าไถ่ตัวหนูก็แล้วกัน ฉันเถียง ฉันจะยอมโดนด่าว่าเนรคุณ แต่จะไม่ยอมกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก ให้กลับไปบ้าน ฉันยอมตายดีกว่า แกจะอยู่กับเขาในฐานะอะไร หรือไม่ก็ไปอยู่คอยดูแลพี่เขา บีน่ายังไงก็ต้องการคนดูแล พ่อพูดขึ้นพลางลูบหัวบีน่าเบาๆ นี่คือสิ่งที่ฉันไม่เคยได้รับจากพ่อกับแม่เลย ไม่ ไม่มีทาง ฉันจะไม่ยอมกลับไปเป็นทาสรองมือรองเท้า ให้บีน่าอีกแล้ว ฐานะหลานสาวของฉันก็แล้วกัน ปู่ลำเอียงอ่ะ ปู่จะรั้งเธอไว้ให้ไอ้นนท์ พี่ซันเริ่มขึ้นเสียงบ้าง ใช่แล้วยังไง ถ้าแกไม่นอกใจ เรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าแกรู้จักพอ มันจะจบตั้งแต่เรื่องเจ้าน้ำแล้ว แต่เพราะว่าแกมันมักมาก แกควรจะกลับไปรับผิดชอบ สิ่งที่แกสร้างเอาไว้ ถ้าแกยังเป็นลูกผู้ชายพอ คุณปู่พูดกับพี่ซัน จนพี่ซันเงียบ แต่ผมรักซี ต่อไปนี้แกจะได้เรียนรู้คำว่ารักษาของที่รัก กลับไปรับผิดชอบหนูบีน่าซะ ส่วนเรื่องสินสอดคุณก็เรียกเอากับมันได้เลย คุณปู่เค้นเสียงดุๆออกมา ขอบคุณค่ะคุณปู่ ขอบคุณที่เมตตาลูกนกหลงทางคนนี้ ฉันร้องไห้ออกมาไม่หยุด แต่ฉันรบกวนไม่นานแน่ๆค่ะ ปู่คะ คืนนี้ให้ซีนอนบ้านหนูนะคะ เดี๋ยวจะโดนคนพวกนี้ทำร้ายอีก ปู่ฝากด้วยนะนารี ฉันแบกร่างพังๆ กับใจพังๆมาที่บ้านเล็ก ไม่ไหว แม้มันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนแบบนี้ แต่ก็ไม่เคยชินสักที น้ำตามันไหลออกมา หลังจากที่กลั้นมานาน ไม่คิดเลยว่าจะมีพ่อแม่คนไหนทำกับลูกแบบนี้ ดูสิ ปากแตกหมดเลย พี่น้ำช้อนคางฉันขึ้นมาดูรอยเลือดที่ริมฝีปาก ฉันทำให้คุณปู่เดือดร้อนอีกแล้ว ฉันรู้สึกละอายใจมาก พี่น้ำลุกขึ้น เพื่อให้พี่นนท์ลงมานั่งแทน พี่อยากยืนตรงนั้นอยากปกป้องเธอมากกว่านี้ พี่ไม่น่าปล่อยเธอกลับบ้านใหญ่ไปเลย เจ็บหรือเปล่า ความเข้มแข็ง ความอดทนที่มีมาทั้งหมด ทำไมมันถึงได้ละลายไปทันที ทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าเขาเลยนะ ฉันสวมกอดเข่าของตัวเอง แล้วร้องไห้ออกมาอย่างหมดอาย มันทนไม่ไหวอีกแล้ว จะต้องผ่านเรื่องแย่อีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่จะจบลงสักที หัวเข่าเนี่ย มันซับน้ำตาดีจริงๆ ขอโทษค่ะที่อ่อนแอทุกครั้งที่อยู่กับพี่เลย อย่าเพิ่งเบื่อฉันนะคะ จะเบื่อได้ยังไงพี่รักเธอนะ อ้อมกอดที่เคยโอบปลอบ มือที่คอยลูบผมฉันเบาๆ มาทำให้ฉันคลายความเจ็บปวดในใจ ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ ฉันโผล่เข้ากอดพี่นนท์เอาไว้ มันเป็นความรู้สึกอยากถูกใครสักคนกอด แล้วพูดว่าจะอยู่ข้างฉัน แล้วไม่นาน พี่น้ำก็เอาผ้าขนหนูกับชุดนอนมาให้ยืม เห็นสภาพเธอแล้วสงสารเลย สีเอ้ย ตอนแรกพี่ก็สงสัยว่าพ่อแม่แบบไหนส่งลูกมาแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก วันนี้พี่เข้าใจเลยล่ะ พี่น้ำโอบไหล่ของฉันเข้ามากอดเอาไว้ ฉันก็แค่สินค้าที่เขาขาย แล้วดันขายได้ในราคาแพงด้วย พวกเขาคงจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว ต่อไปก็อยู่ที่นี่รักษาตัวดีๆ พวกเราจะไม่ทำกับเธอแบบนี้แน่ๆ พี่น้ำลูบผมของฉันเบาๆเพื่อเป็นการปลอบ พออาบน้ำเสร็จก็ต่างแยกย้ายกันเข้านอน พักกาย พักใจ <sighs> เพื่อสู้ต่อในวันพรุ่งนี้ ฉันนอนตะแคงแอบมองคนที่หลับปุ๋ยอยู่ที่พื้น ถ้าคิดคิดดูแล้ว เรารู้จักกันมา ก็เกินครึ่งปีไปแล้วนะ พี่จะน่ารักกับฉันแบบนี้ตลอดไปเลยไหม ฉันกลัว กลัวจังเลย กลัวความรักครั้งใหม่จะเป็นแบบเดิม ฉันจับแขนของเขาให้กางออกนิดๆ แล้วค่อยๆคลานตัวเองลงไปนอนในอ้อมแขนของเขา ขอโทษนะคะ ขอพักใจอีกหน่อย เข้มแข็งเมื่อไหร่ ฉันจะไปค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอโทษนะคะที่หายไปหลายวันเลยแอดติดธุระออกต่างจังหวัดค่ะตอนนี้ถึงกรุงเทพเรียบร้อยยังปลอดภัยแล้วกลับมาอัพคลิปเป็นปกติแล้วนะคะเรื่องของซีกับพี่นนท์จะเป็นไปได้ไหมนะ หรือซีจะหายไปจริงๆ โอ้ย เราต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆแล้วแล้วค่ะยิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยแล้ว เฮ้ย นึกว่าจะจบไม่จบง่ายๆซะแล้วสิเราต้องมาลุ้นตอนหน้ากันแล้วล่ะค่ะว่าซีนั้นจะถูกพาตัวกลับไปได้หรือเปล่ายังไงก็ ลุ้นต่อตอนหน้านะคะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ